โอเคเรียนเห็นหน้านี้ใช่ไหมครับ การเขียนคำขวัญ เห็นเนาะ เห็นไหมช่วยตอบครูด้วยครับ
เห็นค่ะ
จ้า การเขียนคำขวัญนะครับเป็นเรื่องของการใช้ถ้อยคำ เนาะ ซึ่ง ถ้อยคำนี้จะต้องเป็นสิ่งที่จูงใจ สำหรับผู้รับสารก็คือจูงใจ สำหรับผู้ฟัง นั่นเองนะครับ ผู้ฟังหรือผู้อ่าน เนาะแล้วแต่ว่าคำขวัญจะออกมาจากการพูดหรือออกมาจากการอ่าน เนาะ ก็เพื่อจะทำให้เกิดความประทับใจนะครับ ให้ข้อคิด เป็นเครื่องเตือนใจแล้วก็ให้ปฏิบัติตามในเรื่องต่างๆ เนาะ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2563 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย อันนี้ คือก็อย่าไปใส่ใจเนาะว่าคำขวัญจะมาจากใครแต่ให้รู้แค่ว่า คำขวัญเนี่ย คือมันต้องมาโดยตำแหน่งอยู่แล้วนะครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นคน ที่จะมอบให้อยู่ที่ว่า นายกจะคิดเองไหม นั่นแหละ ผ่านไปอย่าเห็นหน้านาน แนวทางการเขียนคำขวัญนะครับก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนว่าจะสื่อเรื่องใด นะ การ กำหนดจุดมุ่งหมายคือเราต้องรู้ว่าเราจะ เขียนคำขวัญเนี้ยเพื่ออะไร นะ เพื่ออะไร 2กำหนดจุดมุ่งหมายหรือผู้รับสารให้ชัดเจน มันก็คือกำหนดเป้าหมายเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้เพื่ออะไรแล้วแต่อันนี้จะเพื่อใคร เพื่อใคร เรียบเรียงข้อความที่จะเขียนให้ในลักษณะของร้อยแก้ว ร้อยแก้วก็คือเป็นความเรียงต่อๆกันไปแบบเหมือนเราเขียนทั่วๆไปเนี่ย นะ 4เอาข้อความที่เรียบเรียงมาทำให้สัมผัส เป็นถ้อยคำที่มีพลังโน้มน้าวใจ ตรวจทานความถูกต้อง ทั้งความหมายและการสะกดคำก็คือ สรุปก็คือแนวของการเขียนคำขวัญเนี่ยต้องกระชับชัดเจน รู้ว่าจะทำเพื่ออะไรรู้ว่าจะทำเพื่อใคร นะ แล้วก็ข้อความจะต้อง โน้มน้าวใจได้ สื่อความรู้เรื่อง นะ แล้ว ก่อนที่จะ ส่งออกไป นะ ก่อนที่จะส่งออกไป ก็ ต้องทบทวน เรื่องของความหมายให้ดี ทบทวนเรื่องของการสะกดคำให้ดี นะ หลักการ ในภาษา หลักการใช้ภาษาในการเขียนคำขวัญนะครับ คำขวัญมันจะน่าสนใจ มันต้องมีถ้อยคำที่เนี่ยที่ครูบอกไปนะครับ ก็คือ เป็นคำสั้นกระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง คือพูดง่ายๆก็คือใช้คำน้อยแต่กินใจความกว้าง ใช้ตั้งแต่2คำขึ้นไปแต่ไม่ควรเกิน16คำ จะแบ่งเป็นวรรค 1-4 วรรค เช่นห้องสมุดดุจขุมคลังแห่งปัญญา มารยาทงามน้ำใจดีทุกชีวีจะปลอดภัย อากาศเป็นพิษชีวิตจะสั้นต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้อันนี้เราได้ยินบ่อย เนาะ เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายก็คือ ทำเพื่ออะไรและทำเพื่อใคร แสดงความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีใจความสำคัญเพียง อย่างเดียว เพื่ออะไรเพื่อให้มันจำง่าย คำขวัญเนี่ยถ้าจำยากไม่มีใครอยากจำหรอกครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครให้เห็นความสำคัญของคำขวัญแล้วด้วย เนาะ ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ ทิ้งขยะไม่เลือกที่หมดราศีทั้งสถาบัน เงี้ย หรือจะจัดแบ่งเป็นจังหวะคำที่สม่ำเสมอก็ได้ จังหวะคำที่สม่ำเสมอก็คือแบ่งเป็นคำที่เท่าๆกัน ยอมลำบากเมื่อหนุ่มดีกว่ากลุ้มเมื่อแก่เนี่ยกี่คำ กี่พยางค์5พยางค์ทั้ง2วรรค ประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วนี่ก็คือ4พยางค์2วรรค เนี่ยเป็น8พยางค์ มีการเล่นคำทั้งเสียงและสัมผัส การซ้ำคำ ช่วยให้จำง่าย เด็กฉลาด เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ นี่พิมพ์ผิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นสระอำหมด โอเค ไม่รู้ว่านักเรียนยังเห็นหน้านี้อยู่ไหม ไม่เห็นแล้ว โอเค กลับมาเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วค่ะ
เล่นคำทั้งเสียงนะครับ มีการซ้ำคำเนี่ยผิดเดี๋ยวครูต้องแก้ใหม่ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุข เนี่ยมันจะเป็นคำสัมผัสคล้องจองกันนะครับ แบบนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ถือว่าผิดนะครับ แล้วก็ไม่มีใครมาว่าเราก็ได้หรอก คำขวัญอาจจะเป็นคำที่ใช้ในการตักเตือนก็ได้นะครับ ตักเตือนให้ทำในเรื่องดีๆนะ จงขยันหมั่นอ่านเขียน จงภาคเพียรเถิดพวกเรา เมืองไทยจะรุ่งเรือง พลเมืองต้องมีวินัย จำ เอ๊ะ รุ่นเรานี่ทำทันคำขวัญบุหรี่ปะ บุหรี่ไม่ใช่บุหรี่นะ
ทันนะคะ
ทันไหม ที่ไอ้เจ้านั่นมันมีอยู่คนน่ะ ห้องไหนไม่รู้อะ รุ่นเราเปล่าวะ ที่อะไรบุหรี่ ดูดบุหรี่อะไรเนี่ย ครูก็จำ
โอ้ยทันค่ะทัน
ทันใช่ไหม
เบิ่งได้แข่งกันอยู่ค่ะที่ให้แต่งแล้วเว้ยนั้นน่ะ
เออ จำได้ไหมมันมีอยู่คนน่ะที่เอามาออกอ่านหน้าเสาธงเลยอะ อะไรวะบุหรี่ อะไรอะไรบุหรี่อะไรเนี่ย ติดบุหรี่อะไรของมันนี่สักอย่างเนี่ย แล้วก็ขำกันทั้งเรียน ตัวอย่างคำขวัญนะครับ วันภาษาไทยแห่งชาติ ร่วมภูมิใจในเอกราช อนุรักษ์ชาติภาษาไทย เด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ คำขวัญวันวิทยาศาสตร์นะครับ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ คำขวัญวันแม่นี่ของสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะครับ สอนให้ลูกเรียนรู้สู่ปัญหา สู้ปัญหา พัฒนาด้วยตนจนเติบใหญ่ เพราะคนแกร่งจะก้าวไกล จะก้าวได้ยาวไกล เพื่อมาเป็นกำลังไทยให้แข็งแรง เนี่ยจะสังเกตว่าแต่งเป็นกลอนเลยก็มี เห็นไหม แต่งเป็นกลอนเลยก็มีนะครับ ก็ไม่มีใครว่าผิดนะครับ จบเรียบร้อย คำขวัญนะครับ การบ้านสั่งงานเลยรัวๆนะครับ เก็บคะแนนให้เร็วที่สุด อันนี้ง่ายมากละก็คือให้แต่งคำขวัญนั่นแหละ แล้วก็ให้เลือกเอาเลยว่านักเรียนอยากที่จะแต่งคำขวัญเกี่ยวกับอะไร ให้เลือกเลยไม่ต้องเป็นวันเด็ก เมื่อกี้ครูบอกตั้งหลายอย่างใช่ไหมครับคำขวัญน่ะมันมีตัวอย่างให้ดูตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจราจร เรื่องของสุขภาพ เรื่องของสังคม เรื่องของศาสนา เรื่องของภาษาไทย เรื่องของกิจกรรมต่างๆ เช่นวันวิทยาศาสตร์ วันเด็กแห่งชาติ เยอะแยะไปหมดเลยครับ อะไรที่มันสร้างสรรค์กับชีวิตเราแล้วสร้างสรรค์กับสังคม อันนี้เอามาแต่งคำขวัญได้เลยนะโอเคเนาะขออนุญาตห
โอเคค่ะ
ยุดบันทึกก่อนนะครับ